สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันเนาะ วันเช้าวันหวยออกนะคะ วันที่ 11 นะคะ สิงหาคม 2568 นะคะ แอดก็พา FC นะคะ มาขอโชคขอลาภนะคะ ขอสามตัวตรงจากเจ้าที่เจ้าทางเนาะ เทวาอารักษ์ งวดที่ผ่านมานะคะ ก็ 756 บ่ค่ะ 756 นะคะ ออก 59 เนาะ ตีลังกานะคะ แต่ว่าแอดเห็นเป็น 66 ค่ะ แอดเห็นเป็น 6699 นะคะทุกคน อัน FC ว่า 756 ชัดชัดๆ จังใดจังเห็นเป็นเก้าอัน 66 ดวงไผดวงมันเนาะ ยังว่า ช่วยกันดูเด้อ ก็ยังว่าเวลามีเลขธูปนะคะ เวลามีเลขธูปอย่าให้ FC นะคะ มาดูเอานะคะ ทุกคนเนาะ ทำไมถึงต้องดูเอาวะติ แอดตา <laughs> ตาเฮาเนาะ ตาคนเฮาเนาะทุกคนเนาะ ดวงใครดวงมันนะคะ ดวงใครดวงมัน บางทีนะคะ FC อาจจะเห็นเป็นสามตัวตรงนะคะ เดี๋ยวแอดสิไปขัดโชคขัดลาภ FC เนาะ เอา ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ มาดูกันนะคะ วันนี้เจ้าที่เจ้าทางจะให้ตัวไหนนะคะ ดูเอาเด้อค่ะ ดูเอาเด้อ ยังว่าดวงไผดวงมัน ดวงไผดวงมันค่ะ ดวงไผดวงมัน ตาดีได้ค่ะ ตาดีได้นะคะ เอาอีกแล้ว คือขาดตอนอีกแล้ว เอา อันนี้น่าจะชัดเจนนะคะ 6 นะคะ แม่นบ่ ภาพชัดไหมคะทุกคน ภาพชัดเสียงชัดไหมนะคะ 6 นะคะ 6 กับ 9 บ่ค่ะ เอาอีกแล้ว ทำไมเหมือนขาดขาดคะ 6 เนาะ ตัวนี้นะคะ ชัดเจนแม่นบ่ ว้าย บ่แม่น 6 สิตามตูดเฮาบ่คะ หรือจั่งใดนี่ โอ้ย มีเก้าจั่งใดจั่งสิเป็น 6 เนาะ เลขธูป เอาทุกคนนะคะ ท่านที่นี่เราก็ลงนะคะ ช่องของเรานะคะ มีทั้งสูตรนะคะ มีทั้งสูตร มีทั้งเลขที่นะคะ เอ้ย มีทั้งเลขธูปนะคะ ขอทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จากเทวาอารักษ์นะคะ อันนี้เป็นเลขธูปจากเทวาอารักษ์เนาะ เราก็มีเลขสูตรนะคะ FC ก็ไปดูได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะแปะคลิปนะคะ ชุดสรุปให้ในนี้เนาะ โอ้ย ตกใจค่ะ วันนี้ตกใจนะคะ ก่อนจะตื่นมาจุดธูปนะคะ ทุกคนนะคะ ขออนุญาตเล่าให้ฟังนะ แอดฝันค่ะ แอดฝัน ฝันว่าหวยออกไปแล้วนะคะ แต่จำไม่ได้ตัวไหน แอดพยายามนึกอยู่นะคะ เดี๋ยวมันเพิ่งตื่นนะคะ เดี๋ยวอึนมึนงงอยู่นะคะ อึนมึนงงอยู่ เดี๋ยวนึกก่อนนะคะ จำไม่ได้นะคะ ฝันว่าหวยออกแล้วตกใจนะคะ ตื่นมาเห็น FC ขอของ ขอแนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ แล้วก็เห็นคุณปูนาคอมเมนต์ เอ้า หวยออกไปแล้ว เพิ่นคือว่าอีหยังอันนี้เนาะ แอดก็ ดูวันที่ใหม่นะคะ เอ้า อ๋อ มันจะออกวันนี้ มันยังไม่ออกนะคะ แอดก็ เอ้า ตกใจค่ะ หลงมื้อค่ะ แอดนึกว่าลาวพัฒนาออกไปแล้วนะคะทุกคน ในฝันน่ะออกแล้ว ในฝันน่ะออกแล้ว ก็เลยตื่นขึ้นมาก็เลยงงค่ะ ตื่นมานาฬิกามันปลุกนะคะ นาฬิกาปลุกค่ะทุกคน ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เนาะ ปะงองปะแงงมาตกใจค่ะ ลืม <laughs> เอ้า หวยออกไปแล้ว ทำไมเขาถึงขออาจารย์ปัญญาเนาะ ว่าซั่น เอ้า ทำไมคุณปูนาบอกว่ามี 9 อีหยังเนาะบาดนี้ แอดก็เลยดูวันที่ใหม่นะคะ ดูวันที่ตกใจค่ะ อีหยังเนาะ โอ้ ที่ไหนได้มันจะออกวันนี้นะคะ มันกำลังสิออกมื้อแลงนี่เนาะ เดี๋ยวไปนึกก่อนนะคะ ว่ามันออกตัวไหนนะคะ แต่ว่าในฝันน่ะลุ้นผลลาวพัฒนาไปแล้วนะคะ ว้าย ลุ้นไปแล้วเด้อค่ะ จำบ่ได้เลยจ้ะ เอ๊ะ ปกติมันต้องจำได้เนาะทุกคนเนาะ จำบ่ได้เลยว่าหวยออกตัวใดจ้ะ เออ หกหยังจะว่า 63 เลยจ้ะ เอาลองดูเด้อค่ะทุกคน อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทาง เป็นเลขธูปนะคะ ช่องของเรานะคะ มีทั้งเลขธูป มีทั้งเลขสูตรนะคะ สากกะเบือยันเรือรบมีหมดค่ะ ลงแนวทางฉ่ำๆ ให้เลยนะคะ วันนี้นะคะ โอ้ย สะดุ้งตื่นนะคะ ตั้งนาฬิกาปลุกนะคะ กลัวตื่นสายนะคะ ย่านตื่นนั่น บ่อันนี้ FC ค่ะ 6 นะคะ 6 มาแล้วนะคะทุกคน 6 แม่นบ่ตัวนี้ อันนี้ชัดเจนนะคะ 6 นะคะทุกคนนะคะ มาดูตัวที่สองนะคะ เอา แอดนึกว่าเป็น 3 เออ คือเป็น 8 เนาะ บาดเนี่ย 8 ใช่ไหมคะ โอ้ คือเลขวันพระแท้จ้ะ เจ้าที่ชอบไปฮานอยนะคะทุกคน เจ้าที่ก็ชอบไปฮานอยเนาะ เราก็ขอโชคนะคะ รอบโลกเลยนะคะ เน้นๆ พัฒนา ลาวพัฒนานะคะ แต่อย่าลืมเด้อ ใครพอมีทุนนะคะ ก็หยอดลาวสตาร์ไว้หน่อยเด้อค่ะ ลาวสตาร์ทุกคน เจ้าที่ไปลาวสตาร์สองงวดติดแล้วเด้ มีใครได้ไหมเนาะค่ะ ลาวสตาร์นะคะ 78 กับ 75 นะคะ 78 กับ 75 งวดก่อนนี่ FC บอกว่าเห็น 756 เนาะ โอ้ย แอดก็ได้อานิสงส์กับ FC หั่นล่ะค่ะ เพราะว่าแอดเห็นเป็น 766 เนาะ <laughs> เอางวดนี้ FC เห็นตัวไหนนะคะ อันนี้น่าจะชัดเจนนะคะ 68 เนาะ 68 58 บ่ค่ะ มันคือขีดแนวนี้เนาะ โอ้ย มีเม็ดเดียวคือให้ 9 เนาะบาดนี้ โอ้ย 9 กับ 6 ปัญหาโลกแตกคักจ้ะ เอาพิจารณากันดูนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามเด้อจ้ะ อันนี้ก็พึ่งดวงด้วยนะคะ พึ่งโชคด้วย พึ่งวาสนาด้วยเนาะ มีโชคมีวาสนานะคะ ก็คงได้เฮได้ปังร่วมกันนะคะ 6 กับ 9 นะคะ อย่าลืมเด้อ ปัญหาโลกแตกนะคะ ใครพอไอ้นี่ก็กลับหัวไว้หน่อยนะคะ แต่ว่ามันก็จะหลายตัวบ่ ก็สิหลายตัวได้แอดว่าซั่นเนาะ จักแล้วเพิ่นก็ให้ 6 อันนี้เนาะ ตัวที่เพิ่นให้มาแล้วจ้ะ โอ้ 68 ชัดเจนเลยนะคะ วันนี้นี่เลขชัดเลยนะคะเนาะ 68 นะคะ เอามาลุ้นตัวสุดท้ายกันนะคะ จะมี 9 เราไหมเนาะนะคะ เออ 6 กับ 9 นี่แหละจ้ะ ตัวเดียวกันเพิ่นว่า แสดงว่าวันนี้มี 6 มี 8 บ่จ้ะ โอ้ เลขสูงเถอะจ้ะ แอดทยอยปล่อยแนวทางเรื่อยๆ นะคะ ทยอยปล่อยแนวทางเรื่อยๆ ท่านที่สอบถามมานะคะ บอกว่าต้องสมัครสมาชิกบ่ถึงดูได้นะคะ ไม่สมัครก็ดูได้ค่ะ เราทำคลิปให้ FC ดูนี่แหละค่ะ เป็นคลิปนะคะที่แอดรอลงนะคะ เตรียมความพร้อมไว้ให้ FC นี่แหละค่ะ รอลงเนาะ รอลงให้ FC นะคะ ได้หมานได้เฮงได้ปังกันนะคะ เพราะว่าแอดก็ถ้าจะมาทำแล้วลง ทำแล้วลงนะคะ บางทีเผื่อไม่ว่างนะคะ เผื่อเน็ตตาย เผื่ออะไรอย่างนี้นะคะ เราเผื่อสถานการณ์ฉุกเฉินไว้นะคะ ทุกคนนะคะ แอดก็จะอัดคลิปไว้ก่อนนะคะ ถ้าว่างนะคะ แนวทางไหนที่จะต้องใช้เลยนะคะ ก็จะอัดคลิปไว้นะคะ อย่างเช่นตอนกลางคืนแอดอัดไว้นะคะ วันนี้ก็จะปล่อยนะคะ แนวทางลาวพัฒนานะคะ ค่อยๆ ปล่อยนะคะ ค่อยๆ ปล่อยตามคิวเด้อจ้ะ ตามคิวจ้ะ ค่อยๆ ปล่อยตามคิวนะคะ ทยอยปล่อยค่ะทุกคน ทยอยปล่อยเรื่อยๆ นะคะ ไม่สมัครก็ดูได้นะคะ ไม่สมัครก็ดูได้ แต่ว่าอาจจะไม่ทันใจ FC นะคะ ไม่ทันใจ FC นะคะ โอ้ย แอดก็เกรงใจเด้อจ้ะ แต่ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ หมานเฮงปังกันนะคะ ใครแบบว่าอยากรับชมรับฟังนะคะ ไวก็ไปติดต่อกับ YouTube ได้นะคะ แอดร่วมกิจกรรมแต่กับ YouTube นะคะ ไม่มีกลุ่มไม่มีเพจใดๆ ทั้งสิ้นเนาะทุกคนนะคะ ชอบจัดขัดผ่านนะคะ อ้าว ตายแล้วทุกคน โอ้ เรียงมาเลยค่ะ 7 ได้นี่ โอ้ 7 กับ 8 เลขกับเปลืองงบอยู่เด้อค่ะ 6 อีกนะคะ แปลได้เยอะได้ดิ เอ้า ใครที่จะแปลงเลขนะคะ โอ้ย แสดงว่าหวยสูงเถอะจ้ะ หวยสูงด้วยนี่ทุกคน นึกว่าหวยวันพระ เรียงมาเลยนะคะ ทุกคน เรียงมาเลย เอ้า ระวัง อันนี้มันก็คือเลข 5 เถอะค่ะ เลข 6 นี่ 587 บ่ หรือ 687 ค่ะทุกคน ระวังเด้อ เลข 7 กับเลข 1 เลข 3 กับเลข 8 อีกแล้ว โอ้ หลายตัวเนาะ เอาแปลงเอา เอาตรงๆ นี่แหละจ้ะ เจ้าที่ลูกหลานขอตรงๆ นี่แหละเด้อจ้ะ กลับหัว 6 กับ 9 ก็พอแฮงแล้ว เอฟซีว่า มัน 5 หรือมัน 6 5 เขาไม่ได้เขียนอย่างนี้ดิ มันมีโค้งนะคะ เป็น 6 เนาะทุกคน ชัดเจนนะคะ โอ้ 687 เลขเลี่ยงนี่ทุกคน เลขเลี่ยง เลขพี่น้องเนาะ งวดก่อนนี่มันออกอะไรคะ งวดก่อนนี่ออก 95 บ่ 30 เอาวันจันทร์นะคะ บ่แม่นสิ 967 97 87 โอ้ สวยเด้ 68 ก็สวย 68 98 ก็สวยค่ะ 97 ก็สวยนะคะ เอา 687 นะคะ ออกมาแล้วนะคะ แอดเห็นเป็น 687 ถูกต้องเนาะ 687 นะคะ 987 นะคะ โอ้ แอดคือสิได้แปลงหลายตัวแท้เนาะ เอฟซีเนาะ อันนี้ 687 นะคะ ทุกคนนะคะ เอาแปลงหลายตัวมันสิหลายเงินค่ะ 687 987 นี่แหละค่ะ แม่นบ่ค่ะ หรือ 5 ค่ะ โอ้ เดี๋ยวแอดเบิ่งไกลๆ ก่อน โอ้ย เลข 6 คักๆ แล้วนี่ค่ะ โอ้ย ข้อยคือแนมเห็นเป็น 5 อีกแล้ว <laughs> โอ้ย เลข 5 เขาต้องขีดตรงๆ ถ้าเป็นเลข 5 แม่นบ่คะ เอาลองดูเด้อทุกคนเด้อ เอาเบิ่งกันเอาค่ะ ดวงไผดวงมันเนาะทุกคนเนาะ มีโชคมีวาสนาร่วมกันนะคะ หมานเฮงปังร่วมกันเด้อทุกคน ถ้าชอบก็จัดนะคะ ถ้าขัดก็ผ่าน โอ้ย ให้โชคให้อันนี้เด้อ ท่านที่เข้ามาติดตามช่องนี้นะคะ ขอให้มีแต่รวยกับรวยกับรวยนะคะ คืนนี้นะคะ ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ มั่งมีศรีสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะคะ ขอให้เจ้าที่เจ้าทางเนาะให้โชคนะคะ เทวาอารักษ์ที่ปกปักรักษา ณ ที่แห่งนี้อยู่นะคะ ลูกขอโชคขอลาภนะคะ ขอบุญบารมีนะคะ เผื่อแผ่ไพศาลให้เอฟซีด้วยเด้อ ให้เพิ่นได้มีกินมีใช้นะคะ มีโชคมีลาภร่วมกันนะคะ เพิ่นก็มาขอเพิ่งใบบุญเนาะ เพิ่งใบบุญนะคะ โอ้ย ให้เพิ่นสมหวังสมปรารถนานะคะ ให้เอฟซีเพิ่นสมปรารถนาแหน่เด้อจ้ะ ลูกขอสามตัวตรงสักงวดนะคะ ลูกขอสามตัวตรงเด้อจ้ะ งวดนี้ เอาแบบเต็มๆ นี่แหละค่ะ 687 นะคะ ขอลาวพัฒนาเด้อจ้ะ เอาใครจะไปรอบโลกก็ไปนะคะ ใครที่มาเห็นเลขธูปนี้นะคะ มาเปิดรับเอาความหมาน มารับเอาความเฮงนะคะ มารับเอาโชคนะคะ มารับเอาเงินหมื่นเงินแสนเด้อ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ โอ้ เลขขาดเนาะ โอ้ แต่ว่า 68 นี่ชัดเจนนะคะ 687 นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะ รวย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 ค่ะ คืนนี้รวยรวยหมานหมานนะคะ โอ้ย เงินหมื่นเงินแสนเนาะ มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะคะ รวยรวยรวย สาธุ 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 ลูกขอสามตัวตรงเด้อจ้ะ